กูพูดตั้งนานดีครับ
แต่ว่าสโตสโตรีจ้าแต่ว่า
ใช่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแมวนะครับ แมวมันอยู่ตรงนู้นครับ ผมพาไปดูนะครับประมาณเออเออท้ายคลิปผมจะมีมาบอก นี่นะครับ จะมาดูนะครับว่า ตรงนั้นมีอะไรนั่นนะครับ นี่ครับกาบูชิโนอาซาซิโนตะกี้นะครับ มันคือแมวครับ มันคือแมวครับ มันคือแมว เป็นไงครับแมว เดี๋ยวอันนี้บ้านผมเองครับ นี่ครับมีตัวนี่เต็มเต็มเลยครับกลางหน่อย อุ้ยอันนี้บ้านสาวอันนั้นบ้านสำรองผมนะครับ นี่บ้านจริง ๆ ผม อันนี้ก็บ้านสำรองผมครับ
ดูในร้านค้าดิ
นี่ครับผมจะดูในร้านค้านะครับว่ามีสปาเกตตี้เวตีเปล่าไม่มี
โอ้ยนี่
นี่ครับผมจะมาซื้ออันนี้กันนะครับ
เรียบร้อยยังครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ
แม่แม่แม่
อันนี้ด้วยครับ นี่มีมีมีอันนี้ด้วย เดี๋ยวผมเข้าไปดูนะก่อนนะคะ ดูนะ
ไหนมันค้าง
นี่นะครับ
ฮะ
นี่นะครับ นี่นะครับผม
ก็นอนอยู่ด้วย
อ่านี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมพาไปดูหมานะครับ ผมพาไปดูหมานี่ไงครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับ หมาหมาหมา แต่ว่าใคร ใครยังไม่ได้ซื้อการ์ดไปซื้อที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ
เชียร์เน็ตบิง แล้วลงคลิปได้ไงเนี่ยเองอะ
ไปครับไปครับไปครับ ไหนดีครับ เพื่อนเพื่อนบ๊ายบายเน็ตปิงอะ
เออ